ว่าคนไหนฟังเสร็จแล้วมาขัด นะฮะเพราะว่ามันจะ
สวัสดีค่ะที่คุณบอกว่าทางร้านน่ะใส่บรรจุของอ่ะไม่แข็งแรง อยากทราบว่าไม่แข็งแรงตรงไหน เนี่ยคุณเห็นความหนาของโฟมไหมที่เราใส่หัวท้ายของมอเตอร์ แล้วด้านข้างที่เราเอามาประกอบอีก ความหนาของโฟมเนี่ยหนาพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มีปิดด้านบนอีกรอบหนึ่งเพื่อการกระแทก ข้างล่างเราก็ใส่เป็น air column ให้ก็เหมือนเหมือนกับ bubble นั่นแหละค่ะ ก็คือเราใส่แท่งแท่งแท่งลมให้ข้างใน แล้วซ้อนกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้วคุณอ้างว่าสินค้ายังเขาเรียกว่าไงรองรับไม่พอหรือการกระแทกไม่เพียงพอ ขอเหตุผลหน่อยนะคะ ว่าคำว่าไม่พอไม่พอตรงจุดไหนอย่างไรบ้างคะ ขอความกรุณาเคลมสินค้าให้ด้วยนะ ถ้าพนักงานของคุณอ่ะไม่โยน สินค้าก็ไม่แตกหรอกค่ะ ทั้งๆทที่เราเขียนไว้เรียบร้อยแล้วระวังโยน ให้ห้ามโยน ระวังสินค้าแตกหัก พนักงานคุณสนใจในสติกเกอร์ที่เขียนไว้ไหมรบกวนดูอีกทีนึงนะคะ โฟมขนาดนี้เนี่ยความหนาขนาดนี้คุณบอกไม่แข็งแรงอ่ะ พิจารณาให้ด้วยนะคะ